สวัสดีค่ะทุกคน จีน่าค่ะ ฝนตกอากาศดีค่ะ เมื่อคืนนี้ไม่นอนทั้งคืนค่ะ เล่นอย่างเดียวทั้งคืนเลย ตอนเช้ามาหมดสภาพแล้ว นอนกอดทวิตตี้ด้วย ทวิตตี้กับหนูเน่าค่ะ นอนกอดทวิตตี้กับหนูเน่านะคะ ของเจ๊จีน่าค่ะ โอ้โห เดี๋ยววันนี้หม่ามี้จะนอนออกนอกบ้านนะคะ หม่ามี้เอาเด็กนอนก่อนนะคะ ดูท่าเด็กนอนดิ นอนดีๆ นอนดีๆ ลูก นอนดีๆ นะคะ นอนดีๆ นะคะ มีเพื่อนนอนด้วยนะคะ มีพี่ทวิตตี้ด้วยเหรอ โอ้ กอดตัวเดียวไม่พอ ต้องกอดสองตัวนะคะลูก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จีน่าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ และจีน่าจะไปเยี่ยมช่องทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ รักแมวน้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ